ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกกับเจ้า Honda ADV 350 โฉม 2025 ADV 350 เป็นรถระดับพรีเมียมขนาดกลางในตระกูล ADV ซึ่งถ่ายทอด DNA มาจากรุ่นพี่ XADV ได้อย่างเฉียบขาด โดยในปี 2025 มาพร้อมกับหน้าจอสี TFT ขนาด 5 นิ้ว ซึ่งสามารถที่จะเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีสุดล้ำ Honda Road Sync ระบบสั่งการด้วยเสียงบนสมาร์ทโฟน เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ผ่านสวิตช์แฮนด์ด้านซ้าย โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน มาพร้อมกับบล็อกเครื่องยนต์ ESP Plus 1 สูบ Single Overhead Camshaft 4 จังหวะ 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ 329 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด 29 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 31.5 นิวตันเมตร ที่ 5,250 รอบต่อนาที ส่งกำลังระบบเกียร์ CVT ขับเคลื่อนด้วยสายพาน เป็นบล็อกเครื่องยนต์เดียวกันกับโฉม 2023 และโฉม 2024 และเป็นบล็อกเครื่องยนต์เดียวกับ Honda Forza 350 ด้วย มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย HSTC Honda Selectable Torque Control ป้องกันล้อหมุนฟรี และมอบความมั่นใจในการขับขี่มากด้วย ระบบ ABS หน้าและหลัง พร้อมลุยด้วยโช้คหน้า ขนาดใหญ่แบบหัวกลับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 37 มิลลิเมตร ระยะยุบ 125 มิลลิเมตร และโช้คหลังติดตั้งแบบ sub tank คู่จากโชวะ ระยะยุบ 130 มิลลิเมตร อีกทั้งไม่หวั่นทุกเส้นทางด้วย ground clearance ที่สูงถึง 145 มิลลิเมตร พร้อมกับความสวยหรูของล้อแม็กอลูมิเนียมแบบ X-Shape 6 ก้านน้ำหนักเบา พร้อมยางแบบ Dual Purpose ทำให้ลุยไปได้ทั้งทางเรียบและทางฝุ่น เพิ่มความพรีเมียม พร้อมชุดแต่ง H2C มาดูกันค่ะว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้าง
มาเริ่มกันที่อะไหล่แต่งชิ้นที่ 1 กันค่ะ การ์ดไฟหน้าของ S2C ทำให้รถดูดุมากขึ้นนะคะ ชิ้นนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,830 บาท ชิ้นที่ 2 จะเป็นในส่วนของกระปุกน้ำมันเบรกของ S2C ให้มาทั้งซ้ายและขวา 700 กว่าบาท ชิ้นที่ 3 เรซินครอบฝาถังน้ำมัน 300 กว่าบาท ชิ้นที่ 4 จะอยู่ที่เรซินครอบด้านข้าง ทั้งซ้ายและขวา คู่นี้จะอยู่ที่ 700 กว่าบาท ชิ้นที่ 5 แผ่นสแตนเลสที่วางเท้าของ S2C จะอยู่ทั้งด้านล่างและด้านบน ชิ้นนี้ประมาณ1,000กว่าบาท ชิ้นที่ 6 กาบครอบข้าง อันนี้นะคะ ยาวเต็มพื้นที่เลย ชิ้นที่ 7 จะเป็น ที่รองขาตั้งสแตนเลสของ S2C ชิ้นที่ 8 ครอบคาลิปเปอร์ของ S2C เป็นแบบโครเมียม ชิ้นที่ 9 ท้ายจับ S2C แข็งแรงทนทาน ชิ้นที่ 10 กล่องท้ายของ S2C ขนาด 38 ลิตร ใหญ่ๆ แบบนี้เลย ชิ้นที่ 11 ชิ้นสุดท้าย ที่วัดระดับน้ำมันเครื่อง
ทั้งหมดนี้คือรายการอะไหล่แต่งทั้ง 11 รายการที่ลูกค้าจะได้ไป และยังได้อะไหล่เดิมอีก 5 รายการกลับไปด้วย ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 200,000 กับ 8,500 บาทค่ะ